ประมาณประมาณ
หมื่นห้าสองหมื่นสภาพ
อืม
ซากๆก็ว่ากันไป
อืม ถ้าครบครบแล้วก็มี
หลายหมื่นครับผมสี่ห้าหมื่นก็ว่ากันไป
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับผม ผมอยู่กับเพื่อนรักของผมเหมือนเดิมครับ จานเอธัญบุรี และร้าน Boatbigbikes เมื่อคลิปที่แล้วเรามาดูเจ้า tzr ของเพื่อนผมไปแล้ว แต่เพื่อนผมยังมีทีเด็ดอีกคันนึงครับ ที่ผมว่าวัยรุ่นต้องปีลึกจริงๆนะแป้งถึงจะรู้จักคันนี้ คือเจ้าอะไรนะเอ
Cagiva Stella
Cagiva Stella หรือฉายามันคือเรียกอะไรวะ
เห็นชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มใหญ่ไม่รู้เขาเรียกกันว่าช้างน้อยอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรช้างน้อย
อ่า Cagiva เนี่ยมันเป็นรถยี่ห้อ Cagiva ใช่ไหมและรุ่นคือสเตล่าถูกปะไอ
ใช่ ใช่
Cagiva นี่มาจากประเทศอะไรวะ
อิตาลี
มันเป็นรถแบรนด์อิตาลีฮะเออแบรนด์อิตาลีทำไมวะทำไมมึงถึงเอาอัน
ใช่ไหม ใช่แบรนด์อิตาลี
Cagiva มาเล่นวะ
ก็แบบ
แปลกเหรอหรือยังไงวะ
มันแปลกดีเรื่องของเรื่องอ่ะก็คือชอบระบบวาล์วแปรผันเหมือนทีแท
เหมือนทีแรก
เหมือนเดิม
เอาแล้วอันนี้มันวาล์วมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงเครื่องเหมือนกันตรงฝาตรงเสื้อ
เหมือนเดิม เหมือนเหมือนเหมือนเสื้อสูบเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะยังไงมีวาล์วแปรผันก็ต้องแรงกว่ารถที่ไม่มีวาล์วแปรผันแน่นอนถ้าเป็นรถเดิมๆยังไงก็ต้องแรงกว่า
อ่า อ่า แล้วมันก็แปลกด้วย
จ้าแล้วมันก็แปลกด้วย
ผมไม่รู้นะในในความรู้สึกผมนะผมยังไม่เคยเห็นรถ Cagiva ที่แบบแต่งขนาดนี้นะแล้วเขาแบบว่าเดิมๆเนียนๆขนาดนี้นะความรู้สึกเพื่อนผมไม่รู้มันเป็นยังไงอะแต่ว่ามันชอบมันอะง่ายๆนะไม่รู้จะพูดอะไรเยอะรถมันไม่มีอะไรให้พูดเราไปดูของแต่งที่เพื่อนผมใส่เข้าไปดีกว่าว่าของแต่งเจ้า Cagiva เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเพื่อนเนี่ยจะได้ไปหาทำดูถ้าเห็นของมันสวยทำตามมันได้นะที่นี่ก็รับทำนะ Cagiva ร้าน Boatbigbikes ไปโอเคเรามาดูเจ้า Cagiva เฮ้ยเอ๊ะ Cagiva ทำอะไรบ้างเนี่ย
สำหรับคันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่งสไตล์ clean clean
เน้นเรียบๆว่างั้น
เรียบๆสวยๆนิดๆหน่อยๆพอ
ครบครบ
ใช่เพราะของเดิมเขาสวยอยู่แล้ว
อ่า
สีเราทำมาใหม่สไตล์รถเดิมอ่ะ
อ่า
แค่มันเก่าแล้วเรามาทำใหม่ให้มันเหมือนรถเดิมว่างั้นเถอะ
อ่า แล้วท่อที่บอกว่าท่อในท่อเดิมมันเลยเหรอ
เดิมครับเดิมหมดเลยครับนี่สัญลักษณ์ยังอยู่ครับ Cagiva เดิมสนิทนะครับ
ท่อเดิมมันสวยว่ะ
เดิมสนิทนะครับเราจะไม่ยุ่งกับมันเลยเดิมทั้งหมดครับผมไม่รู้เห็นเขาเรียกกันช้างน้อยกันเนี่ยมันมีรูปช้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เออ
ผมก็เลยเรียกช้างน้อยเหมือนเขาอะแหละไม่รู้มันช้างน้อยคืออะไรเหมือนกัน
แล้วคันนี้จะทำเครื่องวะ
คันนี้ไม่ได้ทำเครื่องนะครับ standard โรงงานเหมือนเดิม
วิ่งเท่าไหร่คันนี้สูงสุด
ประมาณร้อยสี่ครับผมร้อยสี่ร้อยห้านะครับ
เดิม
เดิมๆนะครับไม่ยุ่งกับมันเลยนะครับรถระบบวาล์วแปรผันมันแรงตรงนี้ครับ
ๆไม่กี่ซีซีวะเนี่ย
ร้อยสิบห้าเองครับซีซีน้อยมากครับผมร้อยสิบห้าซีซีนะครับระบบวาล์วแปรผัน
ดูไมค์
ไมล์มีร้อยแปดนะครับ
แต่วิ่งในร้อยสี่
ครับผม
แต่ทีแซดวิ่งจม
ใช่ครับผม สวยๆ เหมือนเดิม
แล้วแต่งอะไรไปบ้างเนี่ยคันนี้
เหมือนเดิมครับ สไตล์ clean clean มือคลัตช์สไตล์เดิม ที ดับเบิลยู เอ็ม ราคาก็รับได้ไม่แพง
อ่ารับได้สมตัวสมตัวอ่า
สมตัวสี่ห้าพันก็ว่ากันไป
อ่า
มือขวาอิตาลีใช่ไหม
อืม
ก็ว่ากันไป ราคาเบาๆน็อตไทเทเนียมไม่มีครับ
น็อตไทเทเนียมอีกแล้ว
คันนี้เป็นน็อตไดสีครับผม
อ๋อ
ไดสีเฉยๆไม่
คันนี้เน้นประหยัด
ใช่เน้นประหยัดครับ ก็เบิกมาพวกไม้ใหม่ครับ เพิ่งวิ่งไปเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยกว่าโลเอง
เบิกใหม่มันยังมีขายเหรอเบิกใหม่
เบิก มีครับ คนเขาเก่าเก็บเยอะเขารักษาเขาเก็บไว้เยอะ
อืม
มันหาง่ายนะพวกกุญแจก็เบิกมาใหม่นะครับเนี่ย เบิกใหม่หมดเลย สไตล์เนี่ย เบิกใหม่ประกงประกับไฟผมเบิกใหม่ แต่ข้างนี้ผมหาไม่ได้ไง ผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
แล้วให้คำแนะนำเพื่อนๆหน่อยดิว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆดูคลิปดูอะไรอ่ะแล้วแบบเฮ้ยสเตล่ามันสวยว่าอยากได้รถเหมือนจานเออ่ะคือมันมีกลุ่มมีอะไรที่คนเขาเล่นอยู่ไหมหรือว่าไง
ใช่ครับผมลองเข้า search ไปดูนะครับ ในกลุ่ม Cagiva นะครับ มีขายกันเยอะมาก
ในไหนว่า Facebook เหรอ
ใช่ เข้าไปใน Facebook แล้วไป search คำว่า Cagiva นะครับ คนขายก็มี จะมีกลุ่มคนรัก Cagiva เยอะ
ยังหาอะไรได้
ใช่ มีอะไรทุกชิ้นแหละ
แล้วในกลุ่มเขามีขายรถปะวะ
มีครับ แต่ราคาก็แรงนะครับ ต้องมีตังค์ครับผม
ประ ประมาณประมาณ
หมื่นห้าสองหมื่นสภาพ
อืม
ซากๆก็ว่ากันไป
อืม ถ้าครบครบแล้วก็มี
หลายหมื่นครับผม สี่ห้าหมื่นก็ว่ากันไป
<laughs>
อิตาลีครับผม ต้องเข้าใจคำว่าอิตาลี อันนี้ปักข้างนะครับ
ก็
สวยๆเดิมๆหมดเลยนะครับ
อันนี้คือโช้คเดิมๆมันอย่างนี้
เดิมๆครับผม จานยังเป็นรูปช้างเลยไหมครับ เดิมๆนะครับ ช้างน้อยนะครับ
แต่คันนี้ล้อสิบเจ็ด สิบเจ็ดใช่
ล้อสิบเจ็ดคู่ครับ
มีหม้อน้ำด้วยเหรอวะ
มีหม้อน้ำครับ หม้อน้ำเดิมๆสนิท แต่อันนี้เป็นหม้อน้ำ ซี บี อาร์ นะครับ
แต่พอเดิมๆมันก็มีหม้อน้ำถูกปะ
มีครับผม แต่ใส่หม้อน้ำ ซี บี อาร์ ไว้
ล้อเดิมๆมันหม้อน้ำอะไรดำๆเราก็แค่เก็บให้มันละเอียดสวยสะอาดว่างั้นเถอะ
ดำๆครับ สไตล์ clean ๆน่ะ
เออ
สวยๆ เรียบๆ ขี่สบายไม่มีอะไรมากเนี่ย
ใหม่จริง
มีแต่รูปช้างทั้งนั้นเลย ของเขามันคงเป็นกลุ่มช้างอย่างที่เขาบอกจริงๆอ่ะ เพราะว่าอะไรก็มีแต่รูปช้างเต็มไปหมด
ร้อยสิบห้าซีซีวิ่งร้อยสี่สิบ
ระบบวาล์วแปรผันนะครับ
ไม่ตลกนะเนี่ย
รถเดิมๆสนิท ผมไม่ค่อยทำเครื่องครับ รถพวกนี้
แต่รับทำนะครับ ซี บี อาร์
ซี บีอาร์
ร้านโบ๊ทบิ๊กไบค์จานเอธัญบุรีรับทำ ซี บี อาร์ ครับ เค อาร์ ยี่คงยี่ข้อรับหมดนะครับ มาได้นะครับมาได้โอเคเหมือนเดิมเราไปดูเพื่อนผมขี่กันว่าไอ้รถคันนี้พอขี่ออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนผมไม่สูงประมาณเท่าไหร่นะร้อยเจ็ดสิบกับแปดสิบ แล้วขี่เจ้าคันนี้มันจะออกมาแบบเท่ไหมดูดีหรือเปล่าเหมาะสมกับที่เพื่อนๆน่ะจะซื้อมันมาอยู่ในครอบครองเหมือนเพื่อนผมหรือเปล่าเราไปดูกัน